สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ กับเจ้า Isuzu สี่ ประตู D-Max Highlander เกียร์ออโต้ครับ ขับสบายสบาย เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า อัตราเร่งนี่หายห่วงครับ เจ้า D-Max สองพันสิบสี่ ออกรถปี สองพันสิบห้า โฉม Super Daylight ลำเนี้ย ไมล์นะครับ เลขไมล์เนี่ยคำถามยอดฮิตครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน กว่ากิโล พูดง่ายๆว่าไมล์ยังไม่แสนสาม และรถทุกคันนะครับ ย้ำว่าทุกคัน เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้าเรียบร้อยทุกคัน ตั้งแต่ก่อนที่จะถ่ายคลิปรีวิวซะอีกครับ ตัวเนี้ยเดี๋ยวดูภายในแล้วจะรู้เลยนะครับว่าสภาพของเขาอ่ะ กล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคำว่าสภาพเขาสดมากๆครับ ได้จุดที่ใช้คำว่าได้เพิ่มเติมนะครับ คือได้แม็กสิบแปดและที่สำคัญ ตอนที่เราซื้อมายางเดิมมันก็เริ่มที่จะถึงอายุแล้ว เราจัดการเปลี่ยนยางใหม่ให้เรียบร้อยครับ เอาเป็นว่าออกรถไปได้สภาพขนาดนี้ ได้เอาไปใช้กันยาวๆ ได้ยางใหม่ ได้เปลี่ยนถ่ายของเหลวครบ เครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะครับ ใช้กันยาวๆครับ แล้วก็เอาละในรีวิวเรากล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคำว่าลูกค้าที่ดูเนี่ยนะครับ ใช้คำว่าละเอียดมากกว่ามาดูด้วยตัวเอง เสียด้วยซ้ำนี่จ้า อย่างที่บอกนะจ๊ะ แม็กสิบแปดยางใหม่ๆ ออกรถไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว เกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดเกรด Z Prestige ครับ มามา แล้วก็พันเนี้ย คันเนี้ย ภายในต่างๆคือเจ้าของเดิมรักษารถรักษาสภาพ นะครับเอาว่ามา ไม่พูดกันเยอะเห็นด้วยตาตัวเองเลยดีกว่ามามา มา อ่ะไปหลังก่อนก็ได้ เบาะไฟฟ้าด้วย ดูสภาพภายในอะไรต่างๆได้อย่างชัดเจนครับ เบาะสีช็อกโกแลตเดิมๆจากโรงงาน แอร์หนาวมากขอบอก สีเดิมๆนะครับเบาะสีช็อกโกแลตเนี่ยสวยมากๆครับ ดูสภาพ อะไรต่างๆภายในนะครับ ดูออกครับว่า เจ้าของเขา ดูแลรถมาดีเยี่ยมครับ คันนี้รุ่นปีนะครับตาม safety belt รุ่นปี สองพันสิบสี่ ลูกค้าออกรถปี สองพันสิบห้า ครับ ยังไม่สิบขวบสภาพ เลี่ยมเลี่ยมเนียบเนียบครับ สีเต็มเล่มพร้อมไม่ย้อมแมวครับ และเดี๋ยวพอไปถ่ายเอ่อ ออปชั่นต่างๆเนาะเกียร์อัตโนมัติแอร์อัตโนมัติปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ที่พวงมาลัยเอาละไม่ต้องรีบครับลูกค้าค่อยๆดูเดินดูไปพร้อมๆกัน รีวิวละเอียดและชัดเจนไม่ได้แตกต่างจากลูกค้ามาดูด้วยตัวเองเพราะว่าเดี๋ยวจะแกะให้ดูยันตะเข็บ ไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหาเหวล้านเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆนะ ไอ้ตรงเรือนไม้เนี่ย สติ๊กเกอร์นะครับจากโรงงานเขายังอยู่อยู่เลยครับ มีระบบช่วยเหลือการทรงตัวด้วยนะจ๊ะไม่ต้องไปปิดมันนะ เกียร์ออโต้ พร้อมโหมด บวกลบนะครับสามารถเล่นเกียร์ได้เอง กรณีที่อยากเล่นอยากซิ่งนะจ๊ะคล้ายๆการขับเกียร์ธรรมดา ตบดีแล้วบวกคือ change เกียร์ขึ้นตบดีแล้วลบคือลดเกียร์ลง กล้องมองถอยโน่นนี่นั่นต่างๆจากโรงงานครับ กุญแจสำรองน่ารักมากๆครับคันนี้เจ้าของเดิมก็เก็บไว้ครบครบ ส่วนเบาะคนขับ ก็เป็นปรับด้วยไฟฟ้าครับ มาขอตรงนี้เล็กน้อย มาดูนี่ ฟังก์ชันต่างๆใช้งานง่ายๆ รับสายโทรเข้าโทรออกที่พวงมาลัย volume บวกลบ ต่างๆเปลี่ยนคลื่นวิทยุเปลี่ยนเพลงเวลาฟังเพลงต่างๆนะครับ ที่ พวงมาลัยฝั่งซ้ายนี้ได้เลยนะจ๊ะ จอ ดี วี ดี พร้อมเนวิจากโรงงานแต่ถามว่าเนวิของเขา นะครับเนวิของเขา รวดเร็ว นี่ดูรวดเร็วเท่ากับโปรแกรมที่เราใช้กันในมือถือเราทุกคนนะเนาะทั่วไปไหมไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่ามีไหมมีครับต่อมาแอร์อัตโนมัติขออีกเล็กน้อย หลายคนตั้งแต่สมัยป้ายแดงชอบลืมครับลืมไปกดตรงนี้นะครับเนี่ยถ้ากดอันนี้คือปิดคอมเพรสเซอร์นะเราก็ให้มันติดตลอดให้มันมีสีเขียวๆอันนี้ขึ้นไว้นะจ๊ะ ชอบอุณหภูมิไหนอยากอยู่อุณหภูมิไหนก็ปรับแล้วเดี๋ยวแอร์เขาปรับของเขาเองครับ นะจ๊ะ อย่างเมื่อกี้เนี่ยผมปรับไปยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันก็เร่งความแรงขึ้นมานะครับ แต่จริงๆอ่ะปรับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่ก็เย็นฉ่ำแล้วล่ะนะครับ ตัวนี้ในโหมดเกียร์เขามี shift lock ด้วยนะสามารถที่จะ จอดแล้วก็เข็นได้นะครับรถรุ่นใหม่ๆหลายๆรุ่นไม่มี shift lock ฉะนั้นเวลาจอดไม่สามารถที่จะ เข็นรถได้ครับ เอาล่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันต่อย้ำครับว่าเหมือนมาดูด้วยตัวเองเดี๋ยวจะแกะให้ดูยันตะเข็บ ให้ลูกค้าทุกคนเห็นชัดๆว่าไม่มีตุ้มตามมาครับ มาอ่ะ มาดูนี่ ดูนี่ นี่จ้า แกะให้ดูถึงโครงสร้างของตัวรถของตัวถังรถนะครับให้เห็นชัดๆนะจ๊ะว่าไม่เคยตุ้มตามใดๆทั้งสิ้นครับ แอร์มันหนาวดีเนาะ เนอะ เนอะ มาครับมามาปรื๊ดมาทางนี้ นี่จ้า นี่จ้า ไม่มีพลิกคว่ำพลิกหงายตะแคงขวาตะแคงซ้ายนะครับพลิกเป็นปลาทูต่างๆไม่มีครับ และแน่นอนครับ หลายๆคนเวลาจะซื้อรถ ที่เป็นตระกูลสี่ประตูหรือว่าเป็นพวก เอ่อ พี พี วี ดัดแปลงเช่น Fortuner หรือว่า Mu X ต่างๆหลายๆคนจะ มีคำถามในเรื่องของค่าภาษี ภาษีรายปีครับไอ้ที่แปะหน้ากระจกกันนะ จะบอกว่าตัวเนี้ยค่าภาษีรายปีมันลดลงมาเหลืออยู่ สามพัน กว่าบาทเองครับเพราะว่ามันก็หลายปีแล้วครับ เอาเป็นว่าการต่อภาษีแต่ละปีเหลืออยู่ สามพัน กว่าบาทแค่นั้นเองไม่ต้องกังวลเยอะ อันนี้ยังรีวิวไม่เสร็จนะจ๊ะแค่จะมาบอกเบอร์โทรไว้ก่อนเผื่อคนจะถามว่าเบอร์โทรติดต่อยังไง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ครับ รถบ้านโลมาน้อยครับมีน้อยแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รีวิวโคตรจะชัดเจนครับ มาดู ห้องเครื่องกันดีกว่า มาจ้า ในรีวิวพี่จะไม่ ปิดเอ่อไม่ดับเครื่องนะครับจะให้เห็นแบบชัดๆนะครับเอ่อจะได้ได้ฟังเสียงเครื่องด้วยนะจ๊ะ อันนี้ ป้ายภาษีเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับภาษีถึงชาติหน้าครับ ล้อเล่นครับถึงปีหน้าก็พอมาต่อต่อต่อ มาครับ ไม่ได้พูด ว่าเจ้าลำเนี้ยโอ้โห มันขับแล้ววิเศษเหมือนป้ายแดงรุ่นใหม่คันละล้านกว่าบาทไม่ได้บอกแบบนั้นแต่อยากให้เห็นชัดๆถึงสภาพ ให้เห็นชัดๆถึงความเป็นจริงนะครับว่าสภาพมันยังสวยอยู่ยังดีอยู่นะครับยังสมบูรณ์อยู่ครับ ฟังเสียงเครื่องด้วยนะจ๊ะ ของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์ นะครับเปลี่ยนให้ลูกค้าครบถ้วนครับ ไอชุดของเหลวกับยางเนี่ยนะ คิดง่ายๆครับต้นทุนก็ต้องมีเฉียดเฉียด สองหมื่น บาทละครับ มาครับแล้วเดี๋ยวไปดูเพลทกันนะจ๊ะ เลขเครื่องเลขตัวถังอะไรต่างๆ ตรงชัดเจนรับประกันการโอนรับประกันเลขไมล์แท้ระบุ ลงในสัญญาซื้อขายอย่างชัดเจน มากๆนะครับ ไม่ยอมแมวไม่กรอไม่เอาเครื่อง มาตรวจมาจับได้ครับ เดี๋ยวนี้แค่เขาเสียบเครื่องเขาก็รู้แล้วครับว่าไม่จริงไม่จริงนะยุคนี้มันยุคดิจิตอลยุค ห้าจี หกจี เอ ไอ กันแล้วนะจ๊ะ คานหน้าต่างๆเดิมๆนะครับ หน้าสวยๆสติ๊กเกอร์ฝากระโปรงนะครับยังอยู่ อยู่ครบครบ ชื่อรุ่นเขายาวหน่อยนะจ๊ะ Isuzu Cab โฟร์ Highlander สามจุดศูนย์ วี จี เอส Turbo Z Prestige เกียร์อัตโนมัติครับ ขับเคลื่อน สองล้อนะจ๊ะ โฉมนี้เป็นโฉม Super Daylight แล้วนะครับตรงกันชนด้านล่างจะเป็นไฟ Daylight นั่นเอง ถ้ามองในกล้องอาจจะเห็นมันเหลืองๆไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นแสงที่สะท้อนกับเลนส์กล้องที่เราถ่ายให้ลูกค้าดูนะครับ รถพวกตระกูลเครื่องใหญ่ๆเช่นเครื่อง สามพัน แบบนี้หลายๆคนตอนซื้อป้ายแดงอ่ะจะ ใช้คำว่า จะ เบื่อเบื่อหน่อยกังวลหน่อยเรื่องภาษีรายปีเพราะว่าค่าภาษีรายปีมันแพงสมัยเป็นป้ายแดงแต่พอครบหกปีมันก็จะลดลงมาปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่อยๆจนถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับถ้าจำไม่ผิดคือปีที่สิบหรือสิบสองประมาณนั้นนั่นทำให้ ค่าภาษีที่พูดไปมันเลยเหลือแค่ สามพัน กว่าบาทนั่นเอง ย้ำนะจ๊ะแม็กสิบแปด ยางใหม่กริบกริบ มา เวลาคนเราซื้อรถมือสองก็อยากรู้แอร์เย็นไหมพี่อะไรเงี้ยนะ ไม่ต้องบอกกันแล้วครับดูไอ้น้ำทิ้งเนี่ย นะครับเนี่ยครับ ไอ้น้ำทิ้ง นะครับจากแอร์เนี่ยก็รู้แล้วครับ ฉ่ำยันปอดนะครับ ไปกันต่อจะรออะไร มาจ้า ระหว่างที่น้องเดิน ถ่ายไปเรื่อยๆพี่อ้นแจ้งราคากันจะได้ไม่เสียเวลา สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทกับทุกอย่างที่เห็นตามนี้ทุกประการครับ โคตรจะชัดเจนนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สดผ่อนได้หมดส่งรถถึงหน้าบ้านทุกจังหวัด ทั่วประเทศโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียว เอาละโลกเรามันก็มีแค่ซื้อสดกับซื้อผ่อนเนาะ เมื่อกี้บอกไปแล้วเงินสด สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เงินผ่อนครับผ่อน หกปีเจ็ดสิบสองเดือนเดือนละประมาณ แปดพันห้าร้อย บาท ผ่อน เจ็ดปีอยู่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทครับ เจ็ดพัน ปลายๆนะจ๊ะ ที่พูดมาทั้งหมดคือกรณีที่เป็นลูกค้าไม่ได้ใช้เงินออกรถพูดง่ายๆก็คือฟรีดาวน์นั่นเอง เก็บแต่แค่ค่าประกันภัยเก็บตามจริง จะทำชั้นหนึ่งก็เก็บตามจริงจะทำชั้นสอง หรือ สอง plus สอง บวกนะก็เก็บตามจริงครับ มันหลอกกันไม่ได้อยู่แล้วครับมันมีใบเสร็จครับชัดเจนครับแต่ซื้อผ่อนต้องบังคับทำประกันในปีแรกที่ผ่อนนะจ๊ะแต่ไม่ได้บังคับว่าต้องทำชั้นหนึ่งชั้นสอง สองบวกเอาที่สบายใจ เอาที่ชอบนะจ๊ะ มาดูสภาพของ liner อันนี้ได้เป็น DMAX Accessory นะครับคือ liner แท้ของศูนย์เลย อาแวะนี่นิดนึงน้องออยนี่แวะดูนี่นิดหนึ่งรูกลมๆตามสูตรไม่มีจิ้มไม่มีทิ่มไม่มีกระแทกมานะจ๊ะ ท้ายสวยๆ แล้วพอดูด้านขวาแล้วไปดูไอ้กลมๆด้านซ้ายกันบ้างเดี๋ยวด้านซ้ายเขาจะน้อยใจ มีน้อยใจปะ
มีอยู่
โอเค คันนี้ตอนพี่ซื้อมา อ่ะบอกให้ ก่อนที่จะเก็บรายละเอียดเก็บสงเก็บสีอะไรต่างๆนะครับแต่ตอนนี้เก็บเรียบร้อยหมดแล้วนะอันนี้แค่เล่าให้ฟัง ตอนที่ซื้อมา ก็เอาไป ขับเล่นนะครับขับไปเที่ยวนี่แหละนะครับที่กาญจนบุรีมารอบหนึ่งรถขับดีมากๆครับขับสบายอัตราเร่ง หายห่วงครับเครื่อง สามพัน เนี่ยมัน คือมันได้อย่างใจอะว่ากันง่ายๆเลยนะครับ แต่ไม่ได้บอกนะว่าเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย คันอื่นมันอืดไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่ สามพัน แน่นอนครับ สามพัน อัตราเร่งเขาดีกว่าอย่างแน่นอนอันนี้เราก็ต้องพูดกันตามข้อเท็จจริงอ่ะเนาะ เอาละเดี๋ยวไปดูภายในอะไรต่างๆกันตามสบายแล้วดูเสร็จเดี๋ยวพี่อ้นแกะตะเข็บให้ดูชัดๆให้ดูเหมือนมาดูด้วยตัวเองเหมือนลูกค้ามายืนแกะยืนศึกษายืนสังเกตด้วยตัวเองครับ ดูอะไรต่างๆ ตามสบาย ถ้ามีจุดไหนที่อยากจะดูเพิ่มเติม ซึ่งพี่ก็คิดว่าในคลิปพี่ก็ถ่ายละเอียดสุดๆแล้วล่ะแต่ถ้าอยากจะมีจุดไหน ที่อยากจะดูเพิ่มเติม นะก็ วิดีโอคอลได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ครับ แต่อันนึงนะจ๊ะที่ขอเลยนะไอ้ประเภทโทรเล่นโทรนัดมั่ว หรือแบบ มาส่งรถเลยพี่ไม่มัดจำมาเอาตังค์ทีเดียวที่บ้านไอ้แบบนั้นไม่เอานะครับมัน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 แปลกๆนะจ๊ะ แอร์อัตโนมัติกล้าพูดเลยครับเย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบอะครับเหมือนที่ผมถ่ายไอ้น้ำแอร์ไอ้น้ำทิ้งให้ดูอะครับนะ เบาะหลังสภาพยังกริบกริบแผงข้างต่างๆยังสวยเลี่ยมเลี่ยมอยู่เลย ดี วี ดี กล้องมองถอย แล้วก็ navigator แบบไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้ตัวท็อปสมัยป้ายแดงมีมาให้ครบครบ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงพวงมาลัยควบคุมเครื่องเสียงนะจ๊ะยกเว้นควบคุมค่าผ่อนนะครับ เขาไม่ได้ช่วยผ่อนนะครับ โอเคพูดเรื่องผ่อนก็ดีไปอย่าง จะบอกอย่างนี้ครับ กรณีลูกค้าซื้อผ่อนผ่อนอีกที ปีหน้านะจ๊ะเพราะตอนนี้ก็ปลายปีแล้วปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วครับไปส่งค่างวดอีกทีกรณีซื้อผ่อนก็คือ ต้นปีสองห้าหกแปด เอาละมาวกเข้ามานี่เล็กน้อยเดี๋ยวจะแกะตะเข็บให้ดู เหมือนที่เราแกะด้านขวานะเนาะคราวนี้มาแกะด้านซ้ายกันบ้างให้เห็นชัดๆว่าไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายห่าเหวใดๆ ทั้งสิ้นนะครับคุณพี่ หรือคุณน้องก็ได้ครับ ตืดตืดตืด ยางอะไหล่อะไรต่างๆอยู่ครบนะจ๊ะ มาครับมาเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันบ้างอ่ะพี่ปิดอย่างนี้ก่อนละกันมา แกะให้ดูยันตะเข็บมาจ้า นี่แกะให้ดูนี่แกะแบบชัดเจนมากอ่ะดูเองเลย ดูไปเลยดูไปเลย ไม่ยังไม่แสนสามรถ ออกรถปีสองพันสิบห้านะครับรถอายุ ยังไม่สิบปี ไม่เท่านี้ถือว่าน้อยมากๆครับ ไม่จำเป็นต้องไปโกงไม่กรอไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นครับ ค้าขายทุกอย่างชัดเจนโคตรโคตร ใส่ให้ดีก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวลมมันเข้า นะจ๊ะ เอาละราคาอะไรต่างๆก็แจ้งไปแล้วแต่จะย้ำให้อีกที ส่งหกปีเดือนละ แปดพันห้าร้อย บาทส่งเจ็ดปีเดือนละ เจ็ดพัน ปลายปลาย เบอร์โทรพี่อ้นนะครับเออเงินสดด้วย สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ เบอร์โทรพี่อ้น ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ครับ นำเลขทะเบียน ไปเช็คศูนย์ได้ครับ นะ ก่อนเราซื้อเข้าทุกคันกล้าพูดครับเช็คโคตรละเอียดครับและถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมาครับเช็คละเอียดกว่าลูกค้าเช็คเยอะครับพูดแค่นี้พอครับ รถทุกคันที่ออฟฟิศเราที่เต็นท์เล็กๆของเรานะครับรถบ้านโลมาน้อยรถทุกคันมีรีวิวอยู่ในช่องรถบ้านโลมาน้อยนะครับก็ช่องที่ลูกค้าดูอยู่นี่แหละครับนะ ถ่ายรีวิวทุกคันอย่างละเอียดปรับตั้งความคมชัดสูงสุด โฟร์ เค ได้เลย จอดถ่ายกลางแดดมันไปเลยครับหล่อทะลุแดด คงไม่ต้องมีอะไรย้ำละครับเพราะว่าในคลิป แจ้งทุกอย่างอย่างละเอียด มากๆละเอียดสุดๆแม็กสิบแปดยางใหม่เปลี่ยนถ่ายของเหลวครบรถขายอยู่แค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน กว่าโลคานเดิมซุ้มเดิมซอกเดิมฝ้าเดิมเอ่อตะคงตะเข็บอะไรต่างๆเดิมเดิมโรงงานทุกอย่างตามนี้ไม่มีทางที่พูดว่าภาพไม่ตรงปกสวัสดีครับ